สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมแบงค์เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาไปชมสต็อกรถกระบะนะครับที่โซน A นะครับที่สาที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับสำนักงานใหญ่นะว่าจะมีรถประมาณกี่คันนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปไล่ดูทีละคันนะครับก็คันนี้อาจจะไม่ได้ รีวิวละเอียดมากนะครับเพราะว่ารถมันเยอะนะครับก็จะพาไปดูในส่วนของราคารุ่นย่อยแล้วก็ปีต่างๆคร่าวๆนะครับของแต่ละคันกันนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คันนี้คันแรกนะครับก็จะเป็นรถ Hilux นะครับ Revo นะครับคันนี้เป็นตอนเดียวนะครับเหมาะสำหรับ ผู้ที่เอาไปใช้งานบรรทุกนะครับหรือจะเอาไปติดหลังคาครอบก็ได้นะครับก็คันนี้นะครับก็ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่นิสสันนาวาร่านะครับนาวาร่าคันนี้เนี่ยก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับคันนี้เป็นสี่ประตูนะเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับไมล์น้อยๆเลยนะครับสำหรับนาวาร่าคันนี้นะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับรถเดิมๆทุกคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้จะเป็นแคปนะครับเป็นขับสี่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่คูณสี่นะก็ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปี รู้สึกว่าคันนี้จะประมาณปีสิบแปดนะครับประมาณนั้นนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E นะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับเป็นแคปเช่นเดียวกันแต่ว่าติดจองนะครับติดจองไปแล้ว ในส่วนนี้ก็จะเป็น Nissan Navara สี่ประตูนะครับมาพร้อมกับล้อแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สิบเจ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น รถสวยๆนะครับขับสี่นะครับ ล้อก็เป็นล้อแบบออฟโรดแต่งมาให้ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี สิบหก นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ D-Max นะสวยๆกันไปเลยนะครับ นี่ สี่ประตูนะครับมี Carry Boy มาให้ ด้านนี้ก็จะเป็น Nissan Navara นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่มีป้ายราคาบอกนะครับก็ สีแดงนะครับเป็น two-tone นะครับแดงดำนะครับสีแดงตัวรถเนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็ wrap ด้วยสติกเกอร์สีดำนะครับ ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็น cab นะครับเป็นตัว cab นะก็สวยๆกันไปเลยนะครับ นี่ล้อเขาก็ แม็กของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาดูกันคันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ตัว Rocco นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ราคาเล้าๆกันไปเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นไมล์แท้เลย ไมล์แท้นะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu นะครับ D-Max นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับ เป็นตัว V-Cross นะครับ ตัวพิเศษเลยสวยๆนะครับ ราคาก็คันนี้ไม่ได้มีป้ายราคามานะครับ ก็ถ้าใครอยากสอบถามก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนี่ ภายในนะครับของ V-Cross นะก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ อืมสวยๆนะครับ มาดูกันที่ Toyota Hilux Revo กันต่อนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แท้ๆเลยนะ ไมล์ สองแสน นะครับ ก็ไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นไมล์แท้นะ ไมล์แท้ไม่ได้กอแต่อย่างใดนะครับ ก็ มีแคลรี่บอยมาให้นะครับ รถสีสวยๆ สีสดงดงามกันเลยทีเดียวนะ มาต่อคันในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับ สีขาวก็จะได้เป็นหน้าใหม่นะ หน้าใหม่เท่ๆไปเลยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน โลนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ สวยๆกันไปเลยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับ ก็สีประตูสวยๆนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ พาไปดูภายในนะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาเลยนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะ มาพร้อมกับกล้องกล้องถอยนะครับ กล้องถอยก็มีมาให้ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo คันนี้ก็จะเป็นรถเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ก็วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ มา คันนี้ก็จะ Revo อีกเช่นเคยนะครับ เป็นรถปี สิบแปด นะครับ ก็ตัว สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ก็ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะครับ คันนี้จะมี Carry Boy มาให้นะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ก็ไมล์ก็ อาจจะบางคนอาจจะคิดว่าไมล์เยอะนะครับ แต่ว่าก็ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่ได้มีการกอนะครับ คันนี้ก็ Toyota Revo เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรถ เครื่อง สองพันสี่ ตัว E นะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปนะครับก็มี Carryboy มาให้เลยนะครับ รถเดิมๆนะครับเป็นรถในหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับเราคัดรถเกรด A มาให้ทุกๆท่านเสมอนะครับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Vigo Champ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็เป็นรถแคปนะครับเป็นแคปนะก็ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ แสนเจ็ดหมื่น นะครับเป็นไมล์แท้นะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้กรอไมล์นะครับไมล์แท้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่แถวสามด้านหลังกันบ้างนะครับ มาที่ด้านนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว G นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ประมาณ แสนสี่หมื่น นะครับคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับสี่ประตูเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับสักเล็กหน่อยอ่ะคันนี้ล็อก คันนี้ก็รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยสำหรับใครที่หาเกียร์ธรรมดาอยู่ก็แนะนำคันนี้เลยสีดำสวยๆกันไปเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G นะก็เป็นรถสี่ประตูนะครับมี Carryboy ติดมาให้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์วิ่งไปประมาณ แสนแปดหมื่น นะครับ แสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ารถสวยๆนะครับรถใช้ในหน่วยงานนะก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาต่อมานะครับก็ จะเป็นในส่วนของ Toyota Revo เช่นเดียวกันนะครับที่นี่ Revo Toyota เยอะมากๆนะครับเป็นรถเครื่อง สองพันสี่ นะครับตัว E นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะเลขไมล์ก็ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นตัวแคปนะก็ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับดำนะครับก็เป็นรถเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้เลย ภายในก็ใหม่มากๆนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับก็ประมาณนี้นะ ใหม่แท้แน่นอนนะครับรับประกันเลยรถสวยทุกคันนะครับ มีไฟแนนซ์บริการมากกว่าเจ็ดที่นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับค้าขายออนไลน์ขายลอตเตอรี่อะไรออกได้หมดนะครับออกได้หมดนะติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้เช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ Isuzu D-Max นะครับคันนี้เป็นตัว Highlander นะครับก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะดูภายในสักเล็กน้อยนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะ คนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะมีจอให้ด้วยนะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เล้าๆกันไปเลยนะสำหรับ D-Max Highlander สี่ประตูตัวนี้นะครับมี Carryboy มาให้อีกต่างหากนะครับ มาดูกันในส่วนของ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E กันบ้างที่นี่นี่ Revo เนี่ยมี ค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกได้ว่า ห้าสิบ คันขึ้นไปนะครับก็ Revo ทั้งนั้นเลยนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับก็เลขไมล์เนี่ย สองแสนสามหมื่น นะครับก็ไมล์อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะแต่ว่า เครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์ครบสมบูรณ์แน่นอนนะครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะมีช่างจากทาง โตโยต้าเนี่ยเขามาตรวจสอบให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสบายใจกันได้เลย มาต่อที่คันนี้นะครับ ก็เป็น Toyota Hilux Revo เช่นเดียวกัน เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะครับ เป็นรถปี สิบแปด นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเอ่อโทษทีเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ พูดผิด มาดูกันที่ภายในคันนี้กันบ้างนะครับ ก็ อ๋อคันนี้ล็อกนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มา มาต่อกันที่คันนี้นะครับ Hilux Revo นะครับ Prerunner นะครับ นี่คันนี้เป็น cab นะ ให้ดูนะครับ เป็นรถ cab นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ ตัวกลางนะครับ ก็เลขไมล์เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง ไมล์แท้ด้วยนะครับ ไมล์แท้ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีหน้าจอมาให้นะครับ นี่เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าไมล์น้อยน้อยมากๆนะครับ มาต่อกันที่คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ก็จะมีตู้มาให้นะครับ ตู้ทึบหลังคามาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว J ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถปี สิบเก้า นะ เลขไมล์อยู่ที่ หกแสน เอ้ย โทษที หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คันนี้เนี่ยใหม่มากๆนะครับ ก็ ถุงหุ้มเบาะเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลย ให้ดูเลขไมล์ใกล้ๆกันนะครับ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่า สมบูรณ์ทุกการใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสต็อกรถกระบะโซน A ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อแบงค์ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ